อ๋อ ต้องจอตีอันนี้มา อ๋อ จอตีนะ สวัสดีครับ เรียกเมื่อกี้มนไปอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเอาเตามานะฮะ นี่ สวยๆ มาชัดอีกนะ อันนั้นเตานะ ถ้าเป็นประเทศไทยเขาก็เรียกเทานะฮะ เราก็มนก็ได้นิ่มมานะครับ ก็จะใส่ลูกนิ่มด้วยเนาะ แล้วก็จะมีข่า แล้วก็มีถั่วเน่าค่ะ อันนั้นก็จะเตรียมการหั่นเตาก่อน มนก็นึกว่ามนจะว่าตีตั้งแต่มนเอาเตาแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าจะว่าตีสองครั้ง เดี๋ยวก็หาว่า <laughs> ไม่เต็มบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ อาจจะเป็นสองคลิปหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่หั่นแบบนี้มันก็จะติดกันหมดนะครับพี่น้อง เวลาจับขึ้นมามันก็จะเป็นก้อนเดียวเลย บางคนเขาก็เรียกว่าสาหร่ายน้ำจืดนะครับ ทำเป็นลาบเทาก็อร่อย แต่ในมนจะทำเป็นคั่วเหมือนบ้านมนนะครับ อาหารพื้นบ้าน หากินยากนะครับ หน้าแล้งเนี่ยเนาะ แต่ว่าบ้านมนพอดีว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ ก็เลยมีเตาให้กินตลอดทั้งปีครับ เต็มเต็มหัว โอ้ เดี๋ยวยัง อันนี้ก็มนก็จะใส่ตรงนี้ ต่อมาใส่หมี่หัวด้วย ใส่นี่นะ แล้วก็จะใส่อันนี้นะฮะ ค่ะ แล้วมนได้ใส่ลูกผึ้งนะฮะ แล้วก็ถั่วเน่านิดนึง ไม่ต้องเยอะ ลูกผึ้งใส่ลงไปครับ แล้วก็ไปกินกันนะ เสียงใครบอก เสียงเขา เสียงโรงสีเขานะฮะ โรงสีเขาจะดังนิดนึงเนาะ ก็เลยว่ามีโรงสี มีโรงสีอยู่ใกล้ๆ เนาะ เสียงดังเด้อ เสียงทกนำเข้ากันเลยเนาะ ตั้งกล้องข้างอะ ตั้งกล้องข้างอะ
น้ำมันใส่
น้ำใส่ ใส่เกลือ ก็เดี๋ยวนี้ขมิ้นลงนิดนึง ขมิ้นผง นะ แล้วหมอนก็จะเอาไปผัดน้ำมันเนาะ ใช่อะไรเหรอวะ ยังเข้าไปย่างตอนนี้ น้องว่าไหมน่ะ ไปไหม้ ไปไหม้ ยังไม่ร้อนครับ นี่เราใส่ลงไปเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือหมอนจะตักใส่ชามนะฮะ เนี่ย แข็งเลย
ไป
ไปครับ ไปกินกันนะ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
กินกับยายลืมคาลามเขามาเนี่ย ชิมเบื้องอันนี้ก่อน อัลโหล ยังกับชีสเลยครับพี่น้อง เสียบเตือกขนาดนั้น นั่น
เสียบเตือกเลย
อ่ะ
ต้องมีชีสเลยก่อน
อื้อหือ มันมาก แล้วก็กัดโดนข่าแก่นะฮะ ต้องขอโทษขออภัยนะฮะ โรงสีเขาเสียงดังไปนิดนึง โอ้โห กินหมดเลย ถ้าเป็นข้าวพันสาหร่ายไปเลย แกงผักอ้อยๆ แยะ เอาผักเลื่อน เวลาเหลือผักเลื่อนนะ น้องเดือนเกะ อ่อนๆ สุดยอดครับ มาเนี่ย บอกเลยสุดยอด เชื่อเลย
กินผักค่ะ
สวัสดีครับยังอ่ะ ၼႆႉဝႃႈ တၢင်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းဢဝ်ဝၢၼ်ပႅတ်ႈၸႂ်။
คือว่า ပိူၼ်ႈႁၢမ်ႈသၢင်ႈၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁၢမ်ႈသၢင်ႈလႃႇၼၼ်ႉ။
မႃမႃး။ တဝ်ႈၵိၼ်ၼမ်ႉၼမ်ဢႃႈ။ ဢရွႆႇ ဢရွႆႇ ပႃႇၽွင်ႈ။ ဢလူဝ်း။
ပဵၼ်ဢီႈၼေႃႈ။
ငဵပ်ႈပၼ်ၼႆႉ ငဵပ်ႈၼိတ်ႉၼိုင်ႈၶႃႈ။ တူဝ် ဢမေႃးႁႅင်းႁေး။ รีบเอาปังเขาตอนนี้ไปทำรั้วไร่นะฮะ กับพี่ชาย ก็เลยออกคลิปไม่เลยเนาะครับพี่น้อง อร่อย อร่อย သင်ၵေႃႈယၢၵ်ႈယၢၵ်ႈ မႃးဝႃႈ။ ครับ เดี๋ยวมนขอลาพี่น้องก่อนนะครับ เพราะว่า คลิปที่มนเคยบอกนะครับ แต่ว่ามนจะกินให้หมดนี้เลยว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องเนาะ ลาพี่น้องไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยสุดยอดครับ